ป๊าด
สามสี่ตัว
โอ
เต็มแงบเลยพี่น้อง
ตัวไงนึง
โอ้ตัวไงเต็มแงบ
เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวเก็บเบ็ด
กำลังสิไปอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ
บิดบิด เฮ้ย
ตอนนี้ฮอดหน้าพี่ดุลแล้วครับสวัสดีครับ
นะพอดีมื้อนี้
เมื่อนี้ เมื่อนี้ไอ้เกี่ยวเขาเลี้ยวเบิดเลี้ยว
แล้วเกี่ยวเขาแล้วล่ะ
เลี้ยวเบิดล่ะเนาะ
เฟื่องก็อัดแล้ว
เฟืองการเรียบร้อยแล้วได้เขาจักสอบไอ้ปีนี้
งานหมองนอน ไอ้ก็ร้อยก็สอบแล้วยังบ่แล้วอยู่ยังบ่ได้ฮู้ว่าอันหมองเกี่ยว้นี่จักสอบ
โอ อืมไอ้เจ็บ อันได้จักตัวแล้วเจ้า
ได้ได้ได้สี่แต้มมาได้สามสามแต้ม
ได้สี่แต้มแล้ว โอ้ได้ปลายังเนี่ยไอ้
แต้มที่สี่บ่นับ
ปลาตะเพียนบ่
เดี๋ยวปลาตะเพียนสองปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้อาหารป่าบ่นี่แกซองใหม่เลยตัวนี่
เอาไง เฮ้ยจิ้มก่อนจิ้มก่อน
จิ้มได้อยู่บ่
แม่แม่อะไร
เอากินซะกินซะ
โอ้
โอ้ย
เอาลงมาไหนวะ
โอ้ยจะโตน
กลุ่มข้าวที่ นายบุหัวซัดลงหมดเลยเก็บช็อตเด็ดเลย
ไอ้ที่ก่อนตัวที่บักหน้าต้นลงไป
ไปสั่นไถละบาดนี่
นี่เราหัวหน้านี่ เอออันที่มาบึ้มบึ้มอยู่นี่เห็นบ่ได้หาเจ้าดอกมันสิมาเต้นกับเจ้าที่อยู่นี่
หมูมาแล้ว มุกนี่มุกนี่แม่นี่ ไฟดับเลย
ปะนางขาว เออ
มันบ่ได้ยินดอกสั่นส่วนมากมัน
เออ
ได้มันเป็นไรมาแล้วมันเลยมาแล้ว
เฮ้ยไปหาจับกันบัด บ่ได้เรื่องหรอกพี่จัก
อันนี้สุดๆเลย
โอ้ยพี่น้องผักกระแยง นา ผักกระแยงอยู่นาครับ น้องนายเพิ่นไปเก็บมาหันหอมหินๆนะครับ มันว่าติ
บัวปลานอนแล้ว
เป็นแนวใดก่อน เลือกปลาหน่อยไปใส่แงบครับพี่น้อง มื้อนี้น้องนายการันตีเลยมื้อนี้
ปลาเนื้ออ่อน
คนหลายบ่ได้เนื้อแตกเบิด
ชิมมาชิมมา
ใส่ใจอันสดไอ้บ่ตักมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ตอนมันงามปานใด อันนี้ซีมน้ำเนาะ เป็นไดนาย
ห่อน
ครับครับ เอ้ยพี่น้อง
แบบนั้นเออคือว่านี่
อันนี้คือสิไปแซวหยัง
ปลาคอแล้วเนาะ
เชฟหน่อยหอยสังเพิ่นกำลังสิเพิ่นสิใส่แงบซะเด้เดี๋ยวนี้
เทียบหน่อยเฮ็ดผิดสูตรแล้ว แทนที่สิเอา แม่นเอาปลาใส่ก่อนเออ
ครับ เอาบ่ว่ากันไปครับ
มื้ออื่นเช้าเขาต้องมาถารุ่นว่า สิได้หรือบ่ได้ ก็ทำเลก็ดีอยู่
อืม เอออยู่
กบกระโตนอยู่เนาะกบโตนน้องสา
เออ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันเนาะ
ก็ลอง ครับผมลองเบิ่งครับ
ไปขึ้นเมื่อ อันนั้นปลานี่ได้มาจังไดก็ปลานี่
ว่าก็ถามเซียนเบ็ดมันเป็นดีหุ่นหุ่นเซียนเบ็ด
นี่บ่เสียนเบ็ด
ไปในกรมซะบ่โอ้
ติดติดติดหลิวหลิวหลิว
มาตะเพียนนี่
ถือกหลิวที่
ถือกหลิวเกือบหักเกือบหัก
โอ้
เดี๋ยวเตอหัวบ่ได้เดี๋ยว
นะ
นี่บ่พี่ยี่สิบบาท
ใส่เบิดเลยใส่
บักพริกยี่สิบบาท
อันนี้มันพริกยี่สิบบาท
ใส่เบิดเลย
กลับไปนี่ไปซื้อเขาเขาไปขายได้หกสิบพุ่นนี่
พูดนะเอ้ยตำบักหุ่งเพิ่น แซ่บขนาดเลยจิบมือนี่เอ้ย คักขนาดเอาละเอาละนาย อันยี่สิบบาทกับบ่แม่นว่าสิใส่ยี่สิบบาทเด้บ่แม่นว่าหยุมยำหยุมยำอยู่บ้าน
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์
ปกติมันตกรุ่นแล้วมันก็ดีกว่ากองนี้เบิด
ทีมงานเฮา
ไฟไฟฟโลฟ้า
ไฟนี่บ่ได้เอามาใต้เขียดใต้ปลาเนาะ
ไฟส่องฟ้าส่องฟ้าลอกลอกกันเลย
ไปตาม
ก้างเป็นตัววาย
อืมก้าวมือตัววายแล้ว
วายวายนี่ วาย ทู เค นี่
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับเอาเบิ่งเบิ่งให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งแนมเนี่ย
เป็นหลุมเนาะ อ่าเอา
นี่ครับ
เอามีถังสีเนาะเขาบ่มี ไหคือเขา
อ่า
ครับ
ก็ลองเบิ่งครับแล้วเฮาก็หาหยังมาปกไว้เอา
ลองเบิ่งครับว่าสิมานบ่ ครับ
เพื่อป้องกันปลามันโดดนะครับถ้ามันเข้าแล้วมันสิโดด
อ่าใส่ฟองไว้
แดงเนี่ยเห็นหั่งหรือแดงไหมอยู่
ใส่หังมันอยู่ใส่ อันนี้เขาได้ปลาดุกมาแล้วนะครับพี่น้องเชฟ นายเพิ่นสิ
บ่กินได้
ก้อยปลาดุกครับพี่น้องครับ
ขาปลาดุกมามาหั่น
หลังจากที่เชฟน้อนายเพิ่นว่าเพิ่นสิก้อยปลาดุกเนาะเชฟกล้องแนวใดนี่
นี่เด้นี่
เออ
นี่ดิหาแต่จองอย่างหนึ่ง
ของแท้เลยครับบาน
พัดขึ้นไปหันอีกแต่ว่ามันสูงแน่พูน
โอ้พุ่นทั้งเทิงพุ่นก็มีครับ
เอาตัว
ปวดข้างนี่ปวดข้างนี่
ฮะโอ้ถ้าแค่ยังยามยามหนาวเลยนี่
นี่ทางต่ำๆนี่
นี่
หนาวได้ขี่แค่ไรนี่
จับนี่
ครับเฮาสิคั่นสดๆเลยครับจากฝีมือน้อนายเหรอ
เอาบ่ บ่ต้องกองลงมาเอาหมอขึ้นไปใส่
เออมันสิดีด
โอ้ยน่ะ
ก็จับไว้ในที่มันสิดี
โอ้
มีมือ
ได้บาน
มือโคนมัน
มีมือสองข้าง
เอากับครัวที่ละบัด
โอ้ยขี่กันได้หลายจ้ะ
เอาลงมาผูมา
มันดีแล้วว่าดีเว้ยนั่น
กัด
เอาหอดมาผากกูพี่บัน
พูดขี่แค่ไรใช่ไหม
ทำทำสิ
โอ้แดงยังเอาที่ละเอาที่ละมันแดงยังครึ่งนั่น
สนใจยังฉีดสักแค่เลยนะเข้าขั้น
พูดเห็นบ่พ่อข้างคน
พ่อแล้วนะมันแดงยังคือ
บ่สิเปลี่ยนตรงนี้นะตรงนี้กิน
โอ้คันเลยเด้บาดกินอยู่บ่มา
อยู่บ่เบิด
ซอยเชฟดุนเอาเข่าขึ้นเล่าครับพี่น้องครับมื้อนี้แซ่บหลายครับหลายเมนูปลาอยู่หน้าบ้านเฮาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับฝากติดตามคุณปลาสวมเด้อพี่น้อง
ครับตอนนี้ก็เวลาตีห้าห้านาที
ตีหาแล้วเอาสิไปยามแง่กันครับพี่น้องครับไป
แอบ เลิกดีแล้ว
ไปยัง
พอกับหัวสาของเขาเนี่ยเอาไปยามหลังแหลกกันเลยครับ
เอาไป
ไปใส่ไว้ทีนะครับโอ้หมานี่ครับพี่น้อง
เอาเอาเอาถือกแล้วถือกแล้วเอา
ไงไง
เอามาเอาขึ้นมาโจกรถ
โอ้สามตัวคุณ
สามเอาขึ้นมาทีละ
สี่ตัว ป๊าด
สามสี่ตัว
โอ
เต็มแงบเลย้พี่น้อง
ตัวไงนึง
โอ้ตัวไงเต็มแงบ
โอ้ยยอดยอด
เห็นว่าล่ะเห็นว่าล่ะ
โอ้เสียชัดครับอันนี้นี่แน่นอนดีว่ะ
ครับตอนนี้ก็มาฮอด
หลังที่สองครับ
หลังที่สองครับเป็นจังใดวะ
สองครับ ใส่น้ำคุ้มหิมตายอยู่แล้วครับ
นี่ครับ
ยังไงเนาะหลังนี้
ใส่หมดขึ้นเนี่ย
เอาสามตัวเลย
เอามา ได้อยู่
เอ้ยหวานด้วยกันครับหวานด้วยกันโอ
โจเละโจ้เละโจเละ
สามตัวครับสามตัว
นี่ครับ จักตัวสาม
สามตัว
อีกสามตัวครับพี่น้องโอ้
ไปเข้ากับไปหอดหลังที่สามครับ
หลังที่สามต่อไปครับ
ปาก ปากท่อน้ำล้นครับ
ปากท่อน้ำล้นจะมีหรือเปล่ามีสักตัวไหมโอ้ย
นี่ครับ
นี่นะครับ บอนเพิ่นใส่เพิ่นเถียงกันนะ
โอ้บนเอาขี้ตมใส่อย่างดีเลย
เออของเสียสัตว์ตัวนี้จำได้
โอ้ หมานอยู่ครับหมานอยู่
แน่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
สองตัว
จักตัวจักตัว
สองตัว
อุ้ยสองตัว
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
แน่นอนอีหลี
เอ้ย
<laughs> ตอนนี้ อยู่สานี่ยังบ่ทันว่าบ่ได้อยู่ครับตอนนี้อยู่สานี่ใส่มุมใดก็ได้สุก
ได้สิบหลังครับ
ได้สู้หลังอยู่นะ อ่ะมา
สามหลังเนาะ
สามหลัง
โอ้ไปหลังที่สี่ครับ
หลังที่สี่ต่อไปครับ หลังที่สี่นะครับเบิ่งว่าหลังที่สี่ก็ยังสิได้อีกอยู่บ่ครับ
โอ้ เอาใบไม้ปลูกไว้ครับ
แบบใบไม้ปกไว้เอาเอง
เปียกน้ำแห้งแล้ว โอ้ยได้อยู่ โอ
นั่น้
ย
มาอีกแล้ว
โอ้ยกบทรงครับกบทรง
โอ้ใส่
น
โอ้กบี่ โตตรงงามครับ
สุดยอดครับโอ้ย
ยังได้อยู่
กินปลาเข็งเบิดเลย
กินเบิดเลยดิโอ้โตตรงเลย
โอ้ย
เอาพอได้เตรียมกัน
สุดยอดครับ
หลังที่สี่ก็ยังได้อยู่ครับ
หลังสุดท้ายวันนี้ครับ
ครับตอนนี้เขามาสรุปกันครับว่า นี่นี่เลยมันเลยตัวหนึ่ง
เอ้ยกินปลาเข็ง
ว่าทั้งเบิดแล้วเนี่ยรวมแล้วมันได้จักโตครับ
กินปลาเข็งเต็มท้องเลย
เออบอกตัวนี้
ตัวที่สิบครับตัวที่สิบโอ้ย
เองเป้งครับ
เต้นจนอันนั้น
จนศพแตกเบิด
บาดเบิดเลยโอ้ยสิบตัวครับโอ้
สิบตัว
ใส่ใส่อยู่ซ้ายอย่างเดียว
โอ้ย
อยู่ซ้ายเดียวเขาอยู่ซ้ายเดียว
เออมันอยู่ห้องว่าจะหายมันอยู่
สิบตัวครับพี่น้องครับเมื่อนี้
วาด
เบิด หนักตึงเนื้อน โอ้แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ล้ำล้าบานนี่
มาฟาดเอาเนี่ยมาฟาดเอาด้วยบาดนี่
ก็พูดว่า ว่าป่าตัวเขา
ปลามัน
มันเตือนแล้วป่า
<laughs>